เฮลโลสวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้มิสเตอร์โมแกนมาสอนกีตาร์อีกแล้วนะครับวันนี้มาเล่นกีตาร์อยู่ในสวนอินทรพารามเป็นบรรยากาศชิลๆนะครับอากาศค่อนข้างจะลมเย็นๆนะฮะไม่ไม่ไม่ร้อนมากอาจจะเห็นแดดอย่างนี้นะครับแต่ว่าลมเย็นวันนี้จะมาสอนเรื่องของโหมดนะครับโหมดที่ผมชอบเล่นดีกว่าส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นโหมดลีเดียนโหมดนะครับ เราอาจจะได้ยินชื่อไอโอเนียนดดเรียนฟีเจียนลิเดียนมิกโซลีเดียนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนโหมดที่ชื่อว่าลิเดียนลิเดียนเนี่ยเป็นโหมดที่เริ่มต้นด้วยโน้ตตัว F นั่นเองนะครับง่ายๆคือ F ถ้าเล่นแบบนี้ก็จะเป็น F ดีเดียนนะครับนี่ฮะทีนี้ F ดีเดีเนี่ยคือยังไงคุณก็เล่นโน้ตทุกตัวนะครับโน้ตทุกตัวของ F เลยคือปกติเราเล่นสมมติเราเล่นคียใช่ไหม Do Re Mi Fa Sol La พอเป็นลิเดียนเป็นไงครับลิเดียนเราเริ่มต้นที่ตัว F ก่อนนะง่ายง่ายๆ F G A B C D E F จำฟอร์มนิ้วนี้ให้ดีสายสามนี่เล่นแบบนี้ก็คือ F G A B C D จำฟอร์มนี้ให้ดีถ้าเราไปเล่นตรงนี้ที่ C ใช้ฟอร์มเดิมมันจะมีโน้ตตัวหนึ่งที่โผล่มานั่นก็คือตัว F ชา a r p ผมเล่น C คอร์ด C แต่ผมจะเล่น C ลีเดียนคอร์ด C เนี่ยอาจจะเป็นคอร์ด C major seven C seven C major 7เนี่ยผมก็สามารถใช้สเกลหรือว่ามดเนี่ยมดลีเดียนง่ายๆก็คือเราเริ่มจาก ลีเดียเนี่ยเราเริ่มจาก F ใช่ไหมฮะก็ไล่ F G A B C D E F ไม่มีตัวไหนติดแฟติด,ตดชาร์บนะครับฟอร์มมันเป็นอย่างนี้ E F G A B C D E F คือจริงๆโหมดเนี่ยหลายคนก็มักจะมีวิธีการจำมากมายแต่ผมเนี่ยจะจำแบบนี้ผมจำง่ายๆเลยก็คือว่าถ้า F เราเริ่มนน้ตตัว F แล้วกัน F G A B C D E F นับไปเลย f g A B C D E F F G A B C D E F จำฟอร์มนิ้วนี้ไว้วแล้วไปเล่นที่อื่น F G A B C D E F F G A B C D E F เปลี่ยนตำแหนง่ง F G A B C D E F เนี่ยไปตรงไหนก็ได้ F G A B C D E F แต่พอเราเปลี่ยนตำแหนง่งชื่อของ มันจะเปลี่ยนไปแต่มันยังเล่นในฟอร์มของลีเดียนอยู่นะครับอย่างเช่นผมเล่นตรงนี้เป็น A เห็นไหมก็จะเป็น A อะไรฮะเอลีเดียนถ้าขยับมาเป็น B ก็จะเป็น B ลีเดียนถ้าขยับมาเป็น C ครับฉะนั้นผมจะจำง,ง่ายๆของผมเลยก็คือฟอร์ม F G A B C D E F ไม่มีติดแฟตติดชาบจากนั้นเราเลื่อนตำแหน่งไปไปอยู่ตรงไหนโน้ตตัวรู้ที่เราเล่นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นชื่อนั้นเช่น A และเล่นฟอร์มเดิมนะฟอร์มนี้ก็มาเล่นตรงนี้แทนแต่ชื่อมันจะเปลี่ยนเป็น A Lydian B Lydian C ลีเดียน D ลีเดียน E ลีเดียน F เนี่ยฮะ G นี่คือลีเดียนมดที่ผมจำง่ายๆฉะนั้นเวลาผมเล่น C ผมจะเล่น C ลีเดียนผมก็เล่นฟอร์มเดิมถ้า C เมเจอร์สเกลแต่ถ้าผมจะเล่น C ลีเดียน ันจะมีโน้ตโผล่มาตัวหนึ่งคือ F ชาร์ปเห็นมมันจะต่างกันอยู่ที่ F กับ F ชาร์ปตัวนี้นะครับฉะนั้นกลุ่มของลีเดียนเนี่ยก็คือต้อง F ชาร์ปขึ้นมา C ธรรมดาเล่นสเกล C ธรรมดาแต่มี F ชาร์ปขึ้นมาถ้าเราเลื่อนไปตรงไหนก็จำฟอร์มนี้วไว้ กีตาฮีโร่เช่นโจเซ็ตเทรนีสตีฟวพวกนี้เขาจะใช้ลีเดียนหมดค่อนข้างจะเยอะนะครับมิสเตอร์มแกนก็ชอบใช้เยอะเหมือนกันเอาละครับลองไปฝึกกันดูคิดว่าคงจะเข้าใจง่ายๆนะเป็นวิธีการจําแบบบ้านๆของผมเอง <laughs> มาแลกเปลี่ยนกันนะฮะส่วนท่านอื่นจะจําแบบอื่นก็ไม่เป็นไรไม่ผิดนะฮะขอให้เล่นได้แล้วกันไปฝึกกันนะครับสนุกสนานับการเล่นดีกว่าอย่าเครียดขอบคุณทุกชีวิตครับบายบาย